อต่างๆมาสู่ที่ประชุม และทางแนวทางของเราเองนั้นก็จะนำข้อเรียกร้องนะคะของพี่น้องประชาชนนั้นเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรต่อไปค่ะ เป็นการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบเพื่อที่จะให้มีการรับฟังเสียงของประชาชนให้มากที่สุดค่ะ เพราะเรารู้ว่าเสียงทุกๆคนนั้นมีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญที่เราไม่สามารถที่จะมองข้ามและละทิ้งนั้นไปได้ จึงเป็นที่มาของแถลงการว่าเรามีความตั้งใจที่จะนำข้อเสนอของประชาชนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสนอให้มีการทบทวนหรือการแก้ไขมาตรา 112 มาตรา 116 นะคะ เรื่องพรบคอมพิวเตอร์ รวมถึงเรื่องของพรกชุมนุมที่ขณะนี้มีผู้ที่ถูกจับกุมเป็นจำนวนมากนะคะ ไม่ต่ำกว่า 20 คน เราขอเรียกร้องในเรื่องของการสิทธิการประกันตัวให้กับผู้ที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองเหล่านั้นด้วย เราไม่นิ่งนอนใจและเราจะต้องไม่ให้เรื่องนี้เงียบไป เราจะติดตามโดยใช้ช่องทางของสภาผู้แทนราษฎรจนถึงที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยืนของทางพรรคเพื่อไทยนะคะมีความชัดเจนว่ามันคือสิ่งที่เรารับฟังมาจากประชาชนนะคะถ้าหากว่าจะมีความขัดแย้งดิฉันก็คิดว่าสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นจุดที่เราจะยุติความขัดแย้งนั้นได้อย่างดีที่สุดเพราะว่าทุกๆเสียงของประชาชนมีคุณค่าและมีความหมายนะคะเราไม่สามารถที่จะปล่อยเลยได้ฉะนั้นจึงเรารวบรวมทุกๆข้อเรียกร้องค่ะแล้วก็ทำให้เกิดการแก้ไขแล้วก็มีข้อสรุปที่ตรงกันดิฉันคิดว่าจะสามารถผ่านเรียกว่าวิกฤตศรัทธาที่ประชาชนมีต่อรัฐบาลในขณะนี้นะคะไปให้ได้แล้วก็ศรัทธาต่างๆในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมมันก็จะเกี่ยวโยงซึ่งกันเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนได้ เข้ามามีส่วนร่วมมันจะเกิดการแก้ไขไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็จะเป็นการลดความขัดแย้งในระยะยาวต่อไปให้ได้ด้วยค่ะซึ่งเราต้องทำร่วมกันค่ะขอบคุณค่ะ